สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ ต้องถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาที่ได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วโลกมากที่สุดในช่วงนี้เลยนะครับ สำหรับงานกีฬาโอลิมปิคฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งอันที่จริงจะต้องจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีก่อน แต่มีเหตุให้ต้องเลื่อนออกมาจัดในปีนี้แทน เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง และแน่นอนครับว่าหมวดหมู่กีฬาที่ผมจะหยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ก็คือมวยสากล ซึ่งในการแข่งขันโอลิมปิคแต่ละครั้ง ต่างก็มีตัวแทนของแต่ละประเทศรวมๆกันแล้วหลายร้อยชีวิต ดาหน้าเข้ามาเพื่อทำความฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ คว้าเหรียญทองเหรียญแรกในชีวิต หรือแม้แต่คว้าเหรียญรางวัลเหรียญแรกให้กับตัวเองและประเทศชาติ หลังจากที่กีฬาโอลิมปิคยุคใหม่ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งแปดเก้าหก กีฬามวยสากลก็ได้ถูกบรรจุเข้าไปอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ซึ่งจนถึงปัจจุบันมันก็ผ่านมาแล้วเป็นเวลานานถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่ตลอดเวลาเหล่านี้จะมีประวัติศาสตร์ถูกจารึกไว้เต็มไปหมด มีนักมวยนับพันคนเคยเข้าร่วมการแข่งขัน แต่มีเพียงไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นที่เคยได้รับเหรียญทอง และมีไม่กี่สิบคนที่ได้รับเหรียญทองสองครั้ง แถมยิ่งน้อยลงไปกว่านั้นอีก ที่กลายเป็นตำนานบนหน้าประวัติศาสตร์ของโอลิมปิก ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ สิบ อันดับนักมวยสากลสมัครเล่น ผู้กลายเป็นตำนานของกีฬาโอลิมปิก ก่อนอื่นผมขอชี้แจงไว้ก่อนนะครับ ว่ารายชื่อนักมวยที่อยู่ใน list นี้ วัดจากผลงานแค่ในกีฬาโอลิมปิกเท่านั้น ซึ่งเอาจริงๆ นักมวยบางคนใน list ก็ไม่ได้สานต่อความสำเร็จด้วยการ turn pro ชกอาชีพต่อไปด้วยซ้ำ ส่วนนักมวยโอลิมปิกประเภทที่ประสบความสำเร็จในการชกอาชีพ อันนี้เดี๋ยวผมจะแยกไปทำเป็นอีก list ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อันดับ สิบ เฮกเตอร์ วีเนน เป็นอีกหนึ่งนักชกดาวรุ่งจากคิวบาที่เปิดตัวในโอลิมปิกได้อย่างน่าประทับใจเลยนะครับ สำหรับเฮกเตอร์ วีเนน นักมวยรุ่นไลท์เวลเตอร์เวทที่มีเอกลักษณ์ประจำตัว คือการชกด้วยการ์ดซ้าย พร้อมกับสไตล์เดินลุย ไล่ต้อนและกดดันคู่ชกแบบไม่ลดละ โดยในการแข่งขันโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าเก้าสอง วีเนนในวัย ยี่สิบ ปี ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ด้วยการคว้าเหรียญทองมาครองแบบแทบไม่เสียเหงื่อ ชนะคู่ชกแต่ละคนได้เหนือชั้น ชนิดที่เรียกได้ว่าทิ้งแต้มกันแบบแทบไม่เห็นฝุ่นกันเลยก็ว่าได้ จากนั้น สี่ ปีต่อมา วีเนนในช่วงพีคก็ได้กลับมาตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของเขาอีกครั้ง ด้วยการคว้าเหรียญทองมาครองเป็นสมัยที่สอง ตอนนั้นเองครับ ที่ความฝันของวีเนนในการเป็นนักมวยคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญทองได้มากถึง สี่ สมัย ดูจะเข้าใกล้ความเป็นจริงมากๆ ทั้งนี้เนื่องจากขณะนั้น วีเนนมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ทว่าจู่ๆโชคชะตากลับเล่นตลกกับวีเนน เมื่อเขามีอาการกระจกตาข้างซ้ายเคลื่อน สาหัสถึงขั้นที่แพทย์สั่งห้ามไม่ให้วีเนนชกมวยอีกต่อไป เพราะไม่งั้นอาจจะต้องตาบอดไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ ด้วยเหตุนี้เอง ส่งผลให้วีเนนตัดสินใจแขวนนวมอำลาวงการมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆ หยุดเส้นทางประวัติศาสตร์ของเขาลงอย่างน่าเสียดาย อันดับ เก้า กิโยโม ริกองโด เป็นนักชกที่แฟนมวยหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับกิโยโม ริกองโด ยอดมวยชาวคิวบาที่ turn pro และประสบความสำเร็จถล่มทลาย ได้ครองแชมป์โลกมากถึง สอง รุ่น โดยจุดเด่นที่ทำให้หลายๆคนจดจำริกองโดได้ดี ก็มาจากสปีดหมัดอันรวดเร็ว พลังหมัดที่หนักหน่วง ความสามารถในการดักสวน ตลอดจนเทคนิคการป้องกันตัวที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างมาก เอาเข้าจริง การที่ริกองโดมีเทคนิคการชกแพรวๆขนาดนี้ ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เขายังชกสมัครเล่นอยู่ โดยริกองโดมีสถิติสมัครเล่นอยู่ที่ชนะ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ แพ้ สิบสอง เคยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกติดต่อกัน สอง สมัยในพิกัดแบนตัมเวท และในช่วงที่เขาลี้ภัยจากคิวบาเมื่อปี สองพันเก้า ริกองโดก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักมวยสากลสมัครเล่นที่ดีที่สุดของยุคนั้น ไม่แพ้ใครติดต่อกันมานานกว่า หก ปีเต็มเลยทีเดียว ในส่วนของผลงานการชกโอลิมปิกของริกองโดที่แฟนมวยชาวไทยลืมไม่ลง ก็คงหนีไม่พ้นไฟรอบชิงชนะเลิศ ในการแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันสี่ ที่เอเธน ซึ่งริกองโดสามารถเอาชนะวรพจน์เพชรคุ้ม ตัวแทนของบ้านเราไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อสิบสาม ส่งผลให้ความฝันของวรพจน์ในการเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกต้องล่มลงไปอย่างน่าเสียดาย อันดับ แปด วาซิล โลมาเชนโก ขึ้นแท่นว่าเป็นหนึ่งในนักมวยสากลสมัครเล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลไปแล้วก็ว่าได้นะครับ สำหรับวาซิล โลมาเชนโก นักชกมากฝีมือจากยูเครนที่มีสถิติสมัครเล่นสุดสะพรึงอยู่ที่ชนะ สามร้อยเก้าสิบหก แพ้ หนึ่ง และประวัติการชกของเขาในกีฬาโอลิมปิกก็จัดว่าน่าประทับใจไม่แพ้กัน สามารถคว้าเหรียญทองได้ถึง สอง สมัย คือในการแข่งขันปี สองพันแปด และ สองพันสิบสอง สำหรับจุดเด่นที่ทำให้โลมาเชนโกกลายเป็นนักมวยที่ได้รับความสนใจจากแฟนมวยเป็นอย่างมาก ก็มาจากสปีดหมัดอันรวดเร็ว จังหวะการออกหมัดที่แม่นยำราวจับวาง การป้องกันตัวที่รัดกุม ฟุตเวิร์กสุดพลิ้วไหว ตลอดจน ไอ คิว มวยแสนสร้างสรรค์ ที่พร้อมจะทำให้คู่ชกงงเป็นไก่ตาแตกได้ทุกเมื่อ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลงานของโลมาเชนโกในกีฬาโอลิมปิกก็คือ เหรียญทองทั้งสองเหรียญของเขามาจากคนละพิกัดน้ำหนัก โดยในการแข่งขันปี สองพันแปด เป็นการขึ้นชกในพิกัดเฟเธอร์เวท ก่อนที่โลมาเชนโกจะตัดสินใจขยับน้ำหนักขึ้นมาชกที่รุ่นไลท์เวทในการแข่งขันปี สองพันสิบสอง เรียกว่าได้เหรียญทองสองสมัยในสองพิกัดน้ำหนักเลยล่ะ ซึ่งผลงานการชกที่น่าจดจำของโลมาเชนโกในการชกโอลิมปิก ก็คงหนีไม่พ้นการชนะอัลเบิร์ตเซลิมอฟ นักชกชาวรัสเซีย ที่เป็นคนเดียวที่เคยชนะเขาในการชกสมัครเล่นไปแบบขาดลอยไร้ข้อกังขา อันดับ เจ็ด คาเลซ่าชิล ถ้าพูดถึงนักมวยสากลสมัครเล่นหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เชื่อเลยครับว่าสื่อทุกสำนักคงจะตอบเป็นเสียงเดียวกันแบบไร้ข้อกังขา ว่าคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดก็คือคาริซาชิล นักมวยผู้เก่งกาจจากแผ่นดินอเมริกานั่นเอง ทั้งนี้เนื่องจากชิลมีสถิติสมัครเล่นที่โหดมาก ชนะ เจ็ดสิบเจ็ด แพ้เพียงแค่หนึ่ง ซึ่งผลงานชิ้นเอกของเธอก็คือการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัย ในการแข่งขันปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบหก โดยเป็นการชกพิกัดมิดเดิลเวททั้งสองครั้งเลย นอกจากนี้ชิลยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยหญิงเชื้อสายอเมริกันคนแรกที่ได้ครองเหรียญทองโอลิมปิก แถมยังเป็นนักมวยอเมริกันคนแรกซะด้วยที่คว้าเหรียญทองได้สองสมัยติดต่อกัน อันดับหก แฮร์รี่ มอลลิน สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับแฮร์รี่ มอลลินก็คือ เขาเป็นนักมวยคนแรกในประวัติศาสตร์เลย ที่สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้สองครั้งติดต่อกัน นั่นก็คือในการแข่งขันปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่แอนต์เวิร์ป และปี หนึ่งเก้าสองสี่ ที่ปารีส โดยทั้งสองครั้งเป็นการขึ้นชกในพิกัดมิดเดิลเวท นอกจากนี้ มอลลินยังมีสถิติสมัครเล่นที่น่าทึ่งสุดๆ กล่าวคือ ตลอดการชกกว่า สามร้อย ไฟต์ของเขา มอลลินไม่เคยแพ้หรือว่าเสมอกับใครเลยแม้แต่ครั้งเดียว สำหรับไฟต์ที่โด่งดังที่สุดของมอลลิน คงหนีไม่พ้นไฟต์ที่เขาเจอกับโรเจอร์ บราวน์ ตัวแทนเจ้าถิ่นชาวฝรั่งเศส ในการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศ ของกีฬาโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าสองสี่ โดยทีแรกผลการชกเป็นบราวน์เฉือนชนะคะแนนมอลลินไปได้ แต่ในเวลาต่อมาเมื่อมีการเปิดเผยว่าบราวน์แอบเล่นสกปรกด้วยการกัดหน้าอกของมอลลินจนเป็นแผลเวอร์วะ ผลการตัดสินก็ได้ถูกเปลี่ยนใหม่ ให้บราวน์แพ้ฟาวไป ส่วนมอลลินก็ผ่านเข้ารอบต่อไปแทนซะเลย ส่งผลให้สถิติของมอลลินยังคงไร้พ่ายต่อไปเหมือนเดิม อันดับห้า โอเล็กไซตอฟ ถ้าคุณต้องการชมนักมวยสากลสมัครเล่นที่มีเทคนิคเชิงชกระดับพระกาฬแล้วก็ ชื่อของโอเล็กไซตอฟแห่งรัสเซีย คือชื่อที่คุณควรจดจำไว้ให้ดีเลยครับ เพราะว่าสไตล์การชกของเขาจัดว่าเปี่ยมล้นด้วยเทคนิคอันยอดเยี่ยม สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างคล่องแคล่ว ออกหมัดกินแต้มได้ว่องไว หลบหลีกหมัดได้อย่างแพรวพราว ไหนจะลูกไม้ของเขาในการล่อหลอกคู่ชกให้ตายใจ หรือเสียรูปเกมการชกอีก ความพีคของไซตอฟยิ่งเป็นที่ชัดเจนมากขึ้น เมื่อวัดจากผลงานของเขาในการแข่งโอลิมปิกทั้งสามครั้ง โดยตลอดการชกทั้ง สิบสาม ไฟต์ของเขาในโอลิมปิก ซึ่งเกิดขึ้นในพิกัดเวลเตอร์เวท ไซตอฟสามารถเก็บชัยชนะไปได้มากถึง สิบสอง ครั้ง ซึ่งจุดสูงสุดของไซตอฟในการแข่งโอลิมปิกก็คือ การที่เขาได้รับถ้วยรางวัลวาลบาร์เกอร์ ให้เป็นนักมวยสากลสมัครเล่นที่น่าจับตามองที่สุดของการแข่งโอลิมปิกปี สองพัน น่าเสียดายที่ในการแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันสี่ ที่เอเธน ไซตอฟดันไปฟอร์มสะดุด แพ้ให้บักติยาเตเยฟ ตัวแทนจากคาซัคสถานในรอบรองชนะเลิศ ส่งผลให้ไซตอฟได้เหรียญทองแดงกลับบ้านไป แทนที่จะได้เหรียญทองเป็นสมัยที่สามตามแผนที่วางไว้ แต่ก็นั่นแหละครับ แค่ได้เหรียญรางวัลจากโอลิมปิกสามครั้ง ก็น่าจะการันตีได้แล้ว ว่านักชกรายนี้ฝีมือดีมากแค่ไหน อันดับสี่ บอริส ลากูติน ก่อนที่คิวบาจะเป็นเจ้าแห่งวงการมวยสากลสมัครเล่น ครั้งหนึ่งนั้น ตำแหน่งนี้เคยตกเป็นของสหภาพโซเวียตมาก่อน และถ้าพูดถึงนักมวยสากลสมัครเล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโซเวียต ชื่อแรกๆที่ปรากฏคงหนีไม่พ้นชื่อของบอริส ลากูตินอย่างแน่นอน สำหรับผลงานการชกของลากูตินในการแข่งโอลิมปิก ถือว่าคล้ายคลึงกับโอเล็กไซตอฟ นักชกรุ่นหลังของแดนหมีขาวอยู่ครับ กล่าวคือทั้งคู่ได้เหรียญทองสองสมัย และเหรียญทองแดงอีกหนึ่งสมัย แต่ที่ต่างกันก็คือ ลากูตินเริ่มต้นเส้นทางในโอลิมปิกด้วยเหรียญทองแดง ขณะที่ไซตอฟจบมันด้วยเหรียญทองแดง หลังจากแพ้ให้วิลเบิร์ตแมคเคอร์ ตัวแทนจากอเมริกาในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ลากูตินก็พังงาดคว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จในการแข่งขันปี หนึ่งเก้าหกสี่ ที่โตเกียว ก่อนจะปิดฉากเส้นทางอาชีพของตัวเองอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยการคว้าเหรียญทองสมัยที่สอง ในการแข่งขันปี หนึ่งเก้าหกแปด ที่เม็กซิโกซิตี้ โดยถือเป็นการปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่าลากูตินสามารถเอาชนะคู่ชกของเขาแต่ละคนได้แบบขาดลอยหลายช่วงตัวเลยล่ะ อันดับสาม ฟิลิกซ์ ซาวอน ด้วยส่วนสูงที่มากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร รูปร่างที่กำยำล่ำสัน และหมัดขวาหนักหน่วง จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ ที่ใครหลายๆคนจะมองว่า ฟิลิกซ์ ซาวอน คือผู้สืบทอดและรับไม้ต่อจากเทพมวยสากลชาวคิวบาในตำนาน อย่างทีโอฟิโย สตีเวนสัน สำหรับผลงานขึ้นหิ้งอย่างแรกของซาวอน ก็คือการที่เขาเก็บชัยชนะในโอลิมปิกได้มากถึง สิบสี่ ครั้ง และอย่างต่อมาก็คือ ชื่อชั้นคู่ชกที่ซาวอนผ่านมาแต่ละคนนั้น ถือว่าโหดพอตัวเลย โดยหลายๆคนที่เคยแพ้ซาวอน ภายหลังล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จในการชกมวยสากลอาชีพทั้งนั้นเลย เช่น ไมเคิลเบน สุลต่านอิบรากิมอฟ รัสลันชากาเยฟ เดวิดทัวร์ แชนนอนบริก รามอนบรูสเตอร์ และหลุยส์ออติส ด้วยความเก่งกาจและดุดันของซาวอน ส่งผลให้เขาสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้ถึง สาม สมัย ในการแข่งขันปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าหก และ สองพัน เอาจริงๆ ซาวอนจะต้องได้ลงแข่งโอลิมปิกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด แล้ว แต่เนื่องจากเกาหลีเหนือไม่ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพร่วมจัดกีฬาปีนั้นร่วมกับเกาหลีใต้ ส่งผลให้คิวบา มีนโยบายไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันที่กรุงโซล และทำให้ซาวอนพลาดโอกาสในการเป็นนักมวยคนแรกที่ได้ครองเหรียญทองโอลิมปิก สี่ สมัยไปแบบสุดเซ็ง อันดับสอง แลสโล แป๊บ นอกจากจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยคนแรกที่ได้ครองเหรียญทองโอลิมปิกถึง สาม สมัยแล้ว ลาสโล แป๊บ ยอดมวยชาวฮังการีน ยังได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยคนแรกและคนเดียวอีกด้วย ที่ได้ครองเหรียญทอง สาม สมัยใน สอง พิกัดน้ำหนัก โดยแป๊บได้เหรียญทองเหรียญแรกจากการขึ้นชกพิกัดมิดเดิลเวทที่ลอนดอนในปี หนึ่งเก้าสี่แปด จากนั้นเมื่อโอลิมปิกมีการเพิ่มพิกัดไลท์มิดเดิลเวทเข้ามา แป๊บก็ได้ลดน้ำหนักลงไปชกในรุ่นนี้ และคว้าเหรียญทองได้สองสมัยจากการขึ้นชกที่เฮลซิงกิกับเมลเบิร์น นอกเหนือจากเทคนิคเชิงชกที่ยอดเยี่ยมแล้ว สิ่งหนึ่งที่ถือเป็นไม้ตายของแป๊บเลยก็คือ พลังหมัดอันรุนแรง โดยชัยชนะ สิบสาม ครั้งในโอลิมปิกของแป๊บ แบ่งเป็นการชนะน็อกมากถึง หก ครั้ง หลังจากประสบความสำเร็จในการชกสมัครเล่น แป๊บก็ตัดสินใจ turn pro อย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด โดยเนื่องจากฮังการีเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ และมีนโยบายต่อต้านการชกมวยสากลอาชีพ ส่งผลให้แป๊บต้องแอบหลบหนีออกไปฝึกซ้อม และขึ้นชกที่ประเทศอื่นอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งในที่สุด แป๊บก็ได้ข้อเสนอให้ขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี และ The Ring กับโจอี้ เกียร์ดิโลในปี หนึ่งเก้าหกสี่ ทว่าโชคชะตากลับเล่นตลกกับแป๊บซะงั้น เมื่อรัฐบาลฮังการีตัดสินใจริบวีซ่าออกนอกประเทศของแป๊บ ส่งผลให้แป๊บต้องยุติอาชีพนักมวยสากลอาชีพลงกลางคัน ปิดฉากสถิติอาชีพไว้ที่ชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ สอง อันดับหนึ่ง ทีโอฟิโย สตีเวนสัน ด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร และน้ำหนักกว่า สองร้อยสิบห้า ปอนด์ น่าจะพูดได้เต็มปากเลยครับ ว่าทีโอฟิโย สตีเวนสัน คือนักมวยสมัครเล่นที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์โอลิมปิก ไหนจะพลังหมัดอันรุนแรงประหนึ่งไมค์ไทสันอีก แค่โดนถากๆเฉี่ยวๆ ก็พร้อมจะส่งคู่ชกไปเฝ้าพระอินทร์ได้ทุกเมื่อ ความเทพระดับพระกาฬของสตีเวนสัน ส่งผลให้เขาสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้มากถึง สาม สมัย ในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่สตีเวนสันพยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเอง ด้วยการเป็นนักมวยคนแรกที่ได้ครองเหรียญทองโอลิมปิก สี่ สมัย ทางคิวบากลับสยบแผนการของเขาลง ด้วยการประกาศไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ที่ลอสแอนเจลิส เพื่อเป็นการตอบโต้ที่สหรัฐอเมริกา ไม่ยอมเข้าร่วมโอลิมปิกปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่มอสโก ส่งผลให้เกียรติประวัติของสตีเวนสันในโอลิมปิก ปิดฉากลงด้วยการคว้าเหรียญทอง สาม สมัย เทียบเท่ากับยอดมวยชาวฮังการีนอย่างแลสโลแป๊บ อีกสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับสตีเวนสันก็คือ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก สตีเวนสันเคยได้รับข้อเสนอมูลค่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้ turn pro ชกมวยอาชีพ แลกกับการขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี และ The Ring กับมูฮัมหมัดอาลี ซึ่งถ้าหากสตีเวนสันยอมรับข้อเสนอดังกล่าว เขาก็จะกลายเป็นนักมวยคนที่สอง ที่ได้ขึ้นชิงแชมป์โลกในไฟท์ turn pro ต่อจากพีทเรเดอร์มาเชอร์ ฮีโร่โอลิมปิกชาวอเมริกัน ที่ได้ขึ้นชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทกับฟลอยด์แพทเทอร์สันในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด แต่ก็นั่นแหละครับ การ turn pro หมายความว่าสตีเวนสันจะต้องลี้ภัยออกนอกแผ่นดินเกิดอย่างคิวบา ดังนั้น สตีเวนสัน ซึ่งเป็นนักมวยที่มีความรักชาติเต็มหัวใจ จึงเลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอราคางามดังกล่าวไป และเลือกที่จะชกสมัครเล่นต่อไปตามเดิม จนกระทั่งแขวนนวมอำลาวงการอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ